สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวบอมครับ พาพี่น้องมาเบิ่งสวนบักเขือเทศเนาะ อยู่ริมโขงครับพี่น้อง พิกัดอยู่ไอ้บ้านห้วยเสื่อมเนาะ แม่นบ่ครับพ่อ
แม่น
บ้านห้วยเสื่อมครับ ตำบลชัยพร อำเภอเมืองบึงกาฬครับ จังหวัดบึงกาฬ อันนี้ผมอยู่สวนพ่ออีหยังครับนี่
พ่อนงครับ
พ่อนงครับ บ้านห้วยเสื่อมเนาะ
บ้านกลาง
บ้านกลาง อ๋อ แต่ว่ามาเฮ็ดสวนอยู่บ้านห้วยเสื่อมแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ตอนนี้เฮากำลังเก็บบักเขือเทศเนาะ เป็นบักเขือเทศสายพันธุ์อีหยังครับนี่
สายพันธุ์ไอ้น้องพรีเมียมครับ พันธุ์ทดลอง พันธุ์ทดลองใหม่ครับ
พันธุ์ทดลองใหม่
ครับ
มีจักสายพันธุ์ที่เฮาปลูกอยู่ตอนนี้นะ
มีอยู่สามอะ
สามสายพันธุ์ มี
สี่สายพันธุ์
สี่สายพันธุ์ สายพันธุ์อีหยังแน่ครับ
มีพรีเมียมกับไอ้ดอยทอง กับนางตานี
พรีเมียม ดอยทอง
ครับ
นาตานี
ครับ
อีกสายพันธุ์หนึ่งสายพันธุ์เนี่ย
กับน้องพรีเมียมนี่ครับ
อ๋อ มีน้องพรีเมียมอีก
ครับ
อ๋อ พรีเมียม มีสองพรีเมียม
แม่น
แสดงว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่แม่นบ่ครับ
สายพันธุ์ใหม่กำลังทดลองอยู่ครับ
กำลังทดลองอยู่ ครับพี่น้อง เขาปลูกอยู่จักไร่ครับนี่
4 ไร่ครับ
ปลูก 4 ไร่
ครับ
โอ้ เป็นบักเขือเทศหมดเลยเนาะ
เขือเทศหมด
พี่น้อง งาม งามครับ อันนี้เก็บเข้าโรงงานแม่นบ่นี่
เก็บเข้าโรงงานครับ
เก็บเข้าโรงงาน โอ้ มันมีแต่หน่วยใหญ่ๆ เด้นี่เนาะ อันนี้เต็มสุกเต็มที่ไปครับนี่
เต็มที่แล้วครับ
สุกเต็มที่แล้วเนาะ
แม่น
อ๋อ อันนี้คือยังสุกบ่ทันเต็มที่เนาะ
แม่นครับ กำลังจะสุก กำลังจะเริ่มสุก
อ๋อ
นี่
กำลังสุกเนาะ โรงงานเขามารับซื้อบ่ครับ
ครับ
โรงงานมารับซื้อ ตอนนี้เขารับซื้อกิโลจักบาทครับนี่
2 บาทบ่ครับ
กิโล 2 บาทโอ้
ครับ
กิโล 2 บาทครับพี่น้อง โอ้ ราคาถูกเนาะ
ถูก
ปีที่แล้วราคาจักบาทครับ
3 บาทครับ
3 บาท โอ้ ปีที่แล้วราคาดีกว่า
ราคาดีอยู่ปีที่แล้วหั่น ปีนี้บ่อันนั้นเลยราคา
บัดนี้อันขั้นตอนการปลูกนี่เฮาเฮ็ดจั่งใดแน่ครับนี่
ก็
พรวนดิน
เริ่มกล้าเบี้ยไว้เนาะ แล้วก็พวกเตรียมดิน ไถดินไว้ก่อน ตากแดด ตากแดดฆ่าเชื้อโรคก่อน
ตาก
ประมาณ แม่น
เชื้อ ได้ใส่ปูนขาวใส่อิหยังบ่
แต่ว่า
ได้
ช่วงปีแรกหั้นใส่ปูนขาว
โอ้ ปีแรกได้ใส่ปูนขาว
มันมีเชื้อรา
ครับ
ใส่ปูนขาวแล้วก็ไอ้ไถกบ
ไถกบ
แล้วก็เตรียมดินยกร่อง
ยกร่อง อ๋อ ยกร่องอยู่แม่นบ่นี่
แม่นครับ
แม่น ยกร่องคือกัน
ยกร่อง
โอ้ ยกร่องขึ้น ห่างกันจักเมตรครับนี่
ก็แล้วแต่ผู้ถนัดเนาะ อันนี้มันเมตร 20
เมตร 20
ครับ บางคนก็เมตรหนึ่ง
ระยะห่างนี่เนาะ
แม่น
เมตร 20 ขั้นตอนการปลูกนี่เฮาเพาะเมล็ดไว้ให้มันงอกก่อนบ่ครับ
แม่น พอมันขึ้นมาประมาณข้อมือนี้
ข้อมือหนึ่ง ข้อมือ
ครับ ประมาณ
ก็เอามาปลูก หรือว่าเลี้ยงไว้ก่อน
ก็เลี้ยงไว้ก่อนหั่นนะ
เลี้ยงไว้จักมื้อครับ
มันจักมื้อเนาะ
ประมาณถึงเดือนบ่
เกือบเดือน
เกือบเดือนเนาะ
แม่น
20
20 กว่ามื้อ แม่น
20 กว่ามื้อครับพี่น้อง แล้วก็มาลงหลุม
ลงหลุม
บัดนี้ได้ใส่ปุ๋ยอิหยังบ่ครับบัดนี้
ก็ใส่ปุ๋ยรองพื้น
รองพื้น
ไอ้สูตร 15
สูตร 15
ของไอ้ยาล่า
ยาล่าเนาะ
แม่น
สูตร 15 15 15 เนาะ
แม่น
อ๋อ สูตรเสมอครับพี่น้อง
สูตรเสมอ
จักมื้อเฮาได้ใส่ปุ๋ยสูตร 15 เนี่ย หลังจากปลูก
ก็ประมาณทิตย์หนึ่งเฮาไอ้
โอ้ มาใส่รองพื้นเลย
แม่น
ครับ ใส่ปุ๋ยจักรอบเอาจนได้เก็บนี่
<laughs> มันใส่ปุ๋ยนี่ตั้งแต่เริ่มปลูกทีแรกหั่นแหละ ตั้งแต่
ใส่เทื่อเดียว
ใส่ตลอด
ใส่ตลอด
เพราะว่าเฮา
15 มื้อบ่ หรือว่า 7 มื้อ หรือว่า 10 มื้อ ใส่เทื่อหนึ่ง
ก็เฮาเบิ่งดินว่ามันแห้งบ่ เฮาถ้าแห้งเฮาก็เอาขึ้นน้ำ หยอดปุ๋ยแล้วก็ขึ้นน้ำใส่
ครับ
ก็ทิตย์หนึ่ง
ครับ
ทิตย์หนึ่งก็มาเบิ่งว่ามันนั้นต้องการน้ำบ่ เฮาก็ขึ้นน้ำอีก ก็หยอดปุ๋ยอีก
อ๋อ
หยอดไปเรื่อยๆ
คือหยอดตลอด
แม่น
4 ไร่นี่หมดปุ๋ยไปจักสอบครับเนี่ย
<laughs> มันกำหนดบ่ได้นะ ประมาณ 20 กว่าสอบ
ป๊าด <laughs> ใส่ปุ๋ยหลายอยู่ตัวนี้
มันก็หลาย เพราะว่าตัวนี้มันต้องการปุ๋ยอยู่แล้ว
แม่นบ่
แม่น
มันเป็นหมากเนาะ
มันมีสูตรเสมอกับไอ้ใส่ปุ๋ยหมาก มันมีสองอย่าง
อ๋อ ประมาณจักเดือนเฮาได้ใส่ปุ๋ยหมากนี่
ก็มันเริ่มไอ้จะออกช่อดอก เริ่มประมาณส่ำนี้เนาะ เฮาก็เริ่มใส่ปุ๋ยหมากเลย กบ
อ๋อ ครับ
กบปุ๋ยหมาก
กบปุ๋ยหมากเนาะ บ่ได้หว่านเนาะ กบเอา
กบ ทีแรกหั่นกบก่อน
อ๋อ
พอมันขึ้นมาส่ำนี้ เฮาขึ้นน้ำ เฮาก็โรยปุ๋ยหมากตามร่องเลยบัดนี้
อ๋อ ตามร่องเลย
ก็ปล่อยน้ำใส่
ปล่อยน้ำใส่เนาะ
แม่น
น้ำก็เป็นน้ำโขงเนาะ
เป็นน้ำโขง
สูบขึ้นมาเนาะ ใส่ระบบท่อเนาะ
ใส่ระบบท่อ
ท่อ ท่อ
มันถ้าใช้สายน้ำหยด เพราะว่าตัวนี้มันได้รับน้ำน้อย มันบ่อิ่มน้ำ
ครับ อายุจักเดือนครับนี่ ได้เก็บนี่ครับ ตั้งแต่ลงปลูกนี่
มันก็ประมาณเดือนหนึ่ง
เขาปลูกเดือนไหนครับ ปีนี้
เดือนพฤศจิกา ธันวา
อ๋อ เดือนธันวา
ครับ
ธันวา มกรา กุมภา มีนาเนาะ
แม่น
มื้อนี้วันที่ 2 มีนาเนาะ ประมาณ 4 เดือนครับพี่น้องได้เก็บเนาะ
นี่
4 ไร่นี่ ปีที่แล้วนี่ได้จักตันครับ ปีที่แล้ว
มัน บ่รู้นะ มันหลายอยู่ <laughs> ก็บ่ได้นับหั้นนะ
50 ตันบ่ครับ
ก็สิ
ประมาณนี้
ราวๆ นี้แหละ 50 หรือ 60 ตันนี่ล่ะ
50 60 ตันพี่น้อง โอ้ย เศรษฐีเงินแสนเด้นี่ <laughs> พออยู่ได้เนาะ
พออยู่ได้
หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวก็มาปลูกเลนครับพี่น้อง
เกี่ยวข้าวออกก็ปลูก
หารายได้เสริมเนาะ พอได้ส่งลูกส่งเต้าเรียนครับพี่น้อง ถือว่าคุ้มอยู่เด้ แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันก็สูงเนาะ เมล็ดพันธุ์นี่
ค่าใช้จ่ายสูง
แพงบ่ครับ
มันก็ส่วนมากมันจะแพงตามไอ้ของพรีเมียมนะ ซองละพัน พันกว่า
ป๊าด แพงตัวนี้
แพง
ซองละพันกว่าบาท
ต่ำสุดนะ 800
ต่ำสุด 800
นอกนั้นก็มีแต่หลักพันเลย
ครับ ซองใหญ่บ่ครับ
นี่ที่เหน็บไว้อยู่นี่
ซองน้อยๆ อะนะ
แม่น
ป๊าด <laughs> คือแพงแท้
ซองนั่นแหละ ซองละพันปลาย
ปีละ 50-60 ตันนะ กิโลละ 3 บาทได้ครับ ปีที่แล้ว ปีนี้กิโลละประมาณ 2 บาทได้บ่
2 บาท
บืนแล้วเนาะ
<laughs> บืนแล้ว
2 บาทได้บืนแล้วครับพี่น้อง โอ้ย มาบัดนี้พาพี่น้องไปเบิ่งมะเขือเลียนก่อน มะเขือเทศเนาะ
ครับ
เบิ่ง อาจส่องเบิ่งดู มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ฝั่งพุ้นทางใหญ่เนาะ ดกเนาะ ฝั่งพุ้นเนาะ ดกแฮง เดี๋ยวพาไปเบิ่งฝั่งนั้นนะครับ สายพันธุ์อีหยัง พาผมย่างเบิ่งหน่อย สายพันธุ์อีหยังครับบ่หัน
ตัวนั้นมันเป็นพรีเมียม พรีเมียมโก
ข้างบนแหละที่ดกๆ นะ พันธุ์อีหยัง
นั่นแหละครับ พรีเมียม
พรีเมียมบ่
ครับ
โอ้
ตัวนี้แม่น
ข้อสังเกตระหว่างพรีเมียมกับ
อันนั้น เออ ตัวนี้จะเป็นดอยทอง
ดอยทองกับพรีเมียมมันต่างกัน เฮาสังเกตจั่งใดครับ มันหน่วยมันต่างกันบ่
หน่วยมันก็ต่างกัน เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นวงรี
โอ้
ไอ้พรีเมียมมันจะออกทรงกลม
ตัวนี้จะเป็นวงรีเนาะ คือจั่งไข่ไก่เฮาเนาะ
แม่น
เออ พรีเมียมจะออกทรงกลม
ทรงกลม
อันนี้ได้สันอีหยังนี่
นี่เนี่ย นาตานี
อันนี้ นาตาลี โอ้ อันนี้นาตาลีครับพี่น้อง เอ้า นาตาลีนี่หน่วยบ่ใหญ่เนาะ
หน่วยใหญ่อยู่ เพราะว่าเก็บไปแล้วนะ
อ๋อ เก็บไปแล้ว
อันนี้มันอยากหมดแล้ว
อ๋อ อยากหมดแล้ว หน่วยใหญ่อยู่ครับพี่น้อง นี่ ทางนี้ทางดกนี่ นี่ เออ เบิ่งครับพี่น้อง ดกครับ อันนี้สายพันธุ์หยังครับนี่
อันนั้นพรีเมียม
พรีเมียม พรีเมียมพิเศษมันว่าเนี่ย หรือน้อง
ตัว
ตัวพรีเมียมเลย ไปทางนี้
ตัวอ้าย
อ๋อ นี่ตัวอ้าย โอ้